พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ประจำสี่ภาค พระพุทธรูปประจำภาคเหนือได้แก่พระพุทธชินราช พระพุทธชินราชถือได้ว่าเป็นพระพุทธรูปที่งดงามที่สุดในประเทศไทย ประดิษฐานอยู่ที่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหาร หรือชาวบ้านเรียกกันว่าวัดใหญ่จังหวัดพิษณุโลก สันนิษฐานว่าน่าจะสร้างพร้อมกับพระพุทธชินสีและพระศรีศาสดาราวๆปีพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อย พระพุทธชินราชนี้เป็นพระพุทธรูปศิลปะสมัยสุโขทัย ลักษณะขององค์พระมีเส้นรอบนอก พระวรกายอ่อนช้อย พระโขนงโก่ง พระเนตรประดุจตากวาง พระนาสิกโด่ง ชายผ้าสังคติแยกเป็นเขี้ยวตะขาบ นิ้วพระหัตถ์ทั้งสี่ยาวเสมอกัน อยู่ในลักษณะปางมารวิชัย ซึ่งเป็นพระพุทธรูปที่เลิศล้ำไปด้วยศิลปกรรม และด้านซ้ายและขวาของพระองค์ มียักษ์สองตนคอยปกปักรักษาอยู่ อีกทั้งยังมีพระโมคคัลลานะและพระสารีบุตรเป็นอัครสาวกอยู่ด้วย พระพุทธรูปประจำภาคอีสานได้แก่หลวงพ่อพระไสย หลวงพ่อพระไสยเป็นพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองของชาวจังหวัดหนองคาย ประดิษฐานอยู่ที่วัดโพชัย เป็นพระพุทธรูปตามตำนานพระสุข พระเสริม และพระไสยที่อัญเชิญมาจากเมืองเวียงจันทร์ประเทศลาว พระไสยมีลักษณะเป็นพระพุทธรูปขัดสมาธิราบปางมารวิชัย หล่อด้วยทองสีสุก ซึ่งสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพทรงลงความเห็นเกี่ยวกับพระพุทธรูปทั้งสามองค์นี้ว่าเป็นพระพุทธรูปล้านช้างที่งดงามยิ่งกว่าพระพุทธรูปองค์อื่นๆ พระพุทธรูปประจำภาคกลางได้แก่หลวงพ่อโสธร หลวงพ่อโสธรหรือหลวงพ่อพระพุทธโสธรเป็นพระพุทธรูปที่สำคัญของจังหวัดฉะเชิงเทราประดิษฐานอยู่วัดโสธรวรารามวรวิหาร ตามประวัตินั้นไม่ได้กล่าวว่าใครเป็นผู้สร้างหรือสร้างเมื่อใด เป็นพระพุทธรูปตามตำนานพระพุทธรูปสามพี่น้อง หลวงพ่อบ้านแหลม สมุทรสงคราม หลวงพ่อโต จังหวัดสมุทรปราการ และองค์สุดท้ายคือหลวงพ่อโสธร ซึ่งเป็นพระพุทธรูปที่หล่อด้วยทองสำริดปางขัดสมาธิเพชร คือมีพระอิริยาบถนั่งขัดสมาธิ พระชงขวาทับพระชงซ้าย พระหัตถ์ขวาทับพระหัตถ์ซ้าย วางซ้อนกันอยู่บนพระเพลา พระเนตรเนื้อเลียนแบบพระสมัยล้านช้าง เป็นที่ทราบกันดีของผู้ที่ไปนมัสการว่าหลวงพ่อโสธรได้แสดงอภินิหารให้โชคลาภและความสำเร็จอยู่เสมอ พระพุทธรูปประจำภาคใต้ได้แก่ พระศรีศากยมุนีศรีธรรมราช พระศรีศากยมุนีศรีธรรมราช เป็นพระคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดนครศรีธรรมราช คู่กับพระบรมธาตุเจดีย์มาตั้งแต่สมัยอยุธยาตอนต้นแล้ว ประดิษฐานอยู่ที่วัดพระมหาธาตุวรมหาวิหาร ตามตำนานเล่าว่าเมื่อครั้งที่พ่อขุนรามคำแหงมหาราช เสด็จพระราชดำเนินมายังเมืองนครศรีธรรมราช ก่อนเสด็จกลับสู่กรุงสุโขทัย พระองค์ได้ทำสัญญาท้าสร้างพระพุทธรูปแข่งกันระหว่างสองอาณาจักร โดยให้เริ่มสร้างพร้อมกัน เสร็จพร้อมกัน และให้ชื่อเหมือนกันว่าพระศรีศากยมุนี แต่เมืองนครศรีธรรมราชสร้างได้ใหญ่โตกว่าของสุโขทัย ชาวนครศรีธรรมราชจึงถวายนามพระพุทธรูปองค์นี้ว่าพระศรีศากยมุนีศรีธรรมราช มีลักษณะเป็นพระพุทธรูปนั่งขนาดใหญ่ปางมารวิชัย ก่ออิฐถือปูน ลงรักปิดทองอันงดงาม หากใครได้มาเยือนเมืองนครศรีควรแวะเข้าไปนมัสการเพื่อความเป็นสิริมงคล